Time after time, you've been copping mine, but can I have a good time of yours tonight? 'Cause every time we try to get close, there is always something that I'm thinking about. X X X O, X X X O, X X X.
อากาศร้อนเธอก็น่ารัก อากาศหนาวๆเธอก็น่ารักกัน อากาศแบบไหนเธอก็น่ารัก น่ารักจริงๆ น่า
น่ารัก
รักอ่ะ
ค่ะคุณหนูนา
สวัสดีครับคุณอีคิว
และก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีด้วยครับ
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในช่วงอะไรคะคุณหนูนา
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วนะคะ วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศแบบครึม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 ท่านผู้ชมครับ เราจะมาทำอะไรกันดี
อืม วันนี้เรามีน่ารักอ่ะ ในช่วงของวันออกพรรษามาฝากกันด้วย
ออกพรรษาที่
จังหวัดมหาสารคามค่ะ
จ้า
ว่าควันหลงของวันออกพรรษานี่เป็นยังไงกันบ้าง
จะมีใครทำอะไรยังไงคอยติดตามดูว่าจะมีคุณในนั้นหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะ ไปชมกับช่วงของ
น่ารักอ่ะ ได้แล้ว
จ้า
บ๊ายบาย เอาละค่ะท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศของชาวจังหวัดมหาสารคามตำบลท่าขอนยางที่ร่วมกันมาดูหมอลำที่ลานบ้านนะจ๊ะนี่เป็นคุณยายที่เราได้นำเก็บมาฝากกับท่านผู้ชมนะจ๊ะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมลองดูสิคุณยายคนนี้แกทำอะไรนานนานนานนางฟ้อนนะจ๊ะนี่แน่ ลดลดลดเอาสิเทวดาของแม่เทวดาของแม่ มาสุขสำราญแท้ลูกหักลูกแพงมวนมวนดอกค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดอยากมาเบิ่งกัเชิญมาเบิ่งได้ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ คุณยายนี่กะอันอยู่หลังเฮานี่แหละค่ะแล้วก็ไปเจอคุณยายนะคะแล้วก็เก็บมาฝากท่านผู้ชมกับช่วงน่ารักอ่ะน่ารักไหมนะคะน่าถูกใจท่านผู้ชมหลายๆคนเลยทีเดียวเชียวนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยสีหน้าท่าทางอ้ายคุณยายน่ารักเป็นตะแพงคืออย่างนี้ค่ะน่ารักอ่ะ follow มาจากไหน
เอาล่ะคงถูกอกถูกใจกันไปใช่ไหมคะ กับช่วงของ
ใช่แล้ว น่ารักอ่ะ
แล้วก็เป็นคลิปน่ารักอ่ะในช่วงของงานวันออกพรรษาจังหวัดมหาสารคามกันด้วยนะคะ
สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจที่อยากจะส่งคลิปวิดีโอน่ารักอ่ะเข้ากับละครกลุ่มกลุ่มละครออปปอของเรานะครับสามารถส่งมาทาง Facebook ของเราได้เลย เรายินดีรับท่านทุกท่านทุกคนเถิด
ใช่แล้วค่ะ และ Facebook ของเรานั่นก็คือ Facebook อ๊ะเป๊าะนั่นเองนะคะ search คำว่าอ๊ะเป๊าะ
สำหรับผู้ที่ส่งคลิปวิดีโอน่ารักอ่ะเข้ามาในตอนนี้นะครับ คุณจะได้รับนี่เลยโคมไฟจากกลุ่มละครออปปอของเรา เพื่อเป็นการให้รางวัลกับพวกคุณเราจะส่งไปทาง Facebook ของพวกคุณนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
และนอกจากนั้นยังไม่หมดนี่คือ
นี่ กำไร handmade นะคะที่สวยงามมากๆเลยค่ะ
และเรายังแถมพ่วงด้วยกับอัลบั้มรูปของกลุ่มละครอปปอของเรา ในนี้ก็จะมีภารกิจที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับละครของเราว่าเราไปแสดงที่ไหนบ้างท่านผู้ชมก็ได้อ่านลงไปเลย
ใช่แล้วค่ะและนี่ยังมีอันนี้เป็นของที่ระลึกจากคุณหนูนาที่ทำไว้นะคะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือ
กำไรนั่นเอง
กำไรนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะ ส่งคลิปดีๆเด็ดๆ ในช่วงของน่ารักอ่ะ ถ้าคิดว่าคลิปของคุณน่ารักอ่ะโดนใจก็ส่งเข้ามาได้
ใช่แล้วที่ Facebook ออปอนั่นเอง
วันนี้ช่วงของ
วันนี้ น่า
น่ารักอ่ะ
รักอ่ะจะต้องลาจากท่านผู้ชมไปแล้ว บ๊ายบายเจอกันใหม่ช่วงหน้า
บ๊ายบายค่ะ
อากาศร้อนฉันก็น่ารัก อากาศหนาวๆฉันก็น่ารักเหมือนกัน อากาศไหนๆฉันก็น่ารัก น่ารักจริงๆ น่ารักอ่ะ
Hey, hey, hey. Your lipstick stains on the front lobe of my left side brains. I knew I wouldn't forget you, and so I went.